มันน่ากลัวไม่ปลอดภัย จิ๊บ อีกแล้วเหรอ ว้าย ว้าย เปิดประตูก็เปิดไม่ได้ ประตูเปิดไม่ได้อ่ะแล้วกูทำอะไรผิดเราเอาเจ๊อย่า นี่ขำด้วย กูไม่มองกูมองพื้น แกไม่สามารถหนีได้กูไม่รู้กูไม่สน อย่ามาขำนะ ไม่มองมองพื้นดีกว่า ถอยเอา เฮ้ยถอยไม่ได้ด้วยคือเราต้องหันไปมองมันใช่ไหม อ๋อหมดแล้วโอ้โหมีแค่นี้เองห้องแคบอันนี้อะไรอ่ะ เป็นรูปของ ผู้หญิง เด็ก ปีศาจ แล้วก็ผีเหรอ เอารูปเก็บไว้เหรอ โอเค ไป